เปิดฉายาทีมหมากล้อม พร้อมระเบิดศึกครั้งใหญ่ การแข่งขันกีฬาหมากล้อมไทยแลนด์ 15 ดั้งโกลีก 2013 ชิงเงินรางวัลกว่า 1,500,000 บาท
ครับ
นายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัท CP ALL จำกัดมหาชน ผู้บริหาร 7-Eleven
การหัวหน้าทีมเอง
ร้านอิ่มสะดวกของคนไทย และองค์กรพันธมิตร
ณขณะนี้
แถลงข่าวถึงความพร้อมของการจัดการแข่งขัน กีฬาหมากล้อมไทยแลนด์ 15 ดั้งโกลีก 2013 พร้อมเปิดตัวสุดยอดขุนพลทีมนักกีฬาหมากล้อม ที่จะมาร่วมชิงชัยในศึกครั้งนี้อย่างคึกคัก
อยู่ไหนกันบ้างในลักษณะ
สามดาวเป็นชื่อค่ายกล
สามดั้ง
สามดั้งครับ
รวมทีมแล้ว15ดั้ง
15ดั้งครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราพาเกมไปในจังหวะที่เราพอใจอะครับแล้วรูปแบบที่เราถนัด
คุยกับทีมขาวก่อนแล้วกันนะครับระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะขอบคุณนักศึกษา
ชอบที่จะไล่จับหมากคู่ต่อสู้ครับ
ที่ พอจะเข้าความในได้หรือว่าทำหนึ่งได้ คุณก่อเท่าไหร่ครับ 5แล้วคุณก่อทำไมไม่มีเสื้อที่มี ฮะ
แอบไว้แอบไว้
แอบไว้
ทุ่มเทจะได้ ไม่ทุ่มเท คุณมีเงินเป็นหมื่นล้านคุณก็ซื้อฝีมือโกะไม่ได้ ครับก็หวังว่าการสื่อ เรื่อง 15 ดั้ง ที่มาจากคน 5 คนรวมกันไม่ให้เกิน 15 ดั้ง สาเหตุก็คือไม่ต้องการให้ ทีมใดทีมหนึ่งมี 20 ดั้ง แล้วคนเก่งก็ถูกซื้อตัวหมด เราก็ต้องการให้ เมื่อคุณมี 5 ดั้งคุณต้องมี 2 ดั้ง 1 ดั้งประกอบ รวมแล้วไม่เกิน 15 ดั้ง นะ อันนี้เนี่ย ก็คงจะ มีความทัดเทียมพอสมควร นะน่าติดตามแล้วก็สื่อก็จะช่วยเผยแพร่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะให้ คนทั้งประเทศที่เล่นโกะเป็น เขาได้ติดตามรู้ผล และคนที่ยังเล่นไม่เป็น เกิดความสนใจก็จะขอให้คนที่เล่นเป็นช่วยสอนให้ด้วย
การแข่งขันกีฬาหมากล้อมไทยแลนด์ 15 ดั้งโกลีก 2013 จะเป็นการแข่งขันที่รวบรวมสุดยอดฝีมือนักกีฬาหมากล้อมของไทยที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา บัดนี้พร้อมแล้วที่จะระเบิดศึกครั้งยิ่งใหญ่พิชิตเงินรางวัลกว่า 1,500,000 บาท ติดตามการแข่งขันได้ทุกวันเสาร์ตลอด 12 สัปดาห์ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 19 มกราคม ถึงวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2556 ณ ชั้น 11 CP Tower สีลม